เพลงดาบเพลงทวงกันเสร็จแล้ว
ครับ
ฉันว่า เราแยกย้ายกันกลับบ้านดีกว่าเพื่อน
เดี๋ยวก่อนสิเราจะแยกย้ายไปไหนกันเล่า
มีคนมาอยู่ข้างนอก
อ้าวรู้ได้ไง
แล้วหน้าตี เรียกมาสี่คืนก็ไม่รู้เหรอถ้าหน้าตีตุ้งนิ่งตุ้งติ๊งตุ้งติ๊งเนี่ยจะมีคนเดินออกมา
ไปบอกท่านผู้ชมเขาทำไมเรา
เอาทำไมอ่ะ
ไปเปิดหมดไปออกไปต้อนรับเขาไปใคร
ได้เลย โอ้ยไม่เปิดประตูแล้วเล่นมาสี่คืนแล้วพอ สวัสดีครับลุง
สวัสดี
โอ้แต่งตัว
กูแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็จะเดี๋ยวเด็กก็เดี๋ยวจะงอนอีกอะไรอีกใครเขาเนี่ย
เองอะถามว่าเองเป็นใครเฮ้ยหน้าตาเองคับคล้ายคับหลุดเว้ย
ครับคาครับ
เออหน้าตาคับคล้ายคับคาโอ้ ปะโถ กูก็นึกว่าใคร
ใครครับ
ใครอะมึงอะ
ข้า ทำท่าจะคุยไม่รู้เรื่องไอ้
รับรางวัล
มึงไปดูแทนกูก่อนดิ กูคุยไม่รู้เรื่องแต่คนเนี้ยใครไม่รู้
อะไรอะใช้หนูอีกแล้ว
ไปหนูไปดู
เดี๋ยวแป๊บนึงให้เขารับรางวัลก่อน
ขอบคุณนะฮะ ผมว่าถ้าท่านให้อย่างเงี้ยหลายๆรอบมันจะดูว่าท่านจะเดินกันเมื่อย
ทำไม
เอาเลขบัญชีแล้วโอนเข้ามาเลยดีกว่าครับทีเดียว
อะไร
เปล่าครับ
บ่นอะไร
เจอใครรู้เดี๋ยวให้ไอ้มึงชื่ออะไรวะ
แล้ว ทำไมขนตาไม่ติดมักง่ายมึงเนี่ย
ใครอะ
มึงอะ
ติดแล้ว
ติดอะไรลิเกมักง่ายท่านผู้ชมมาดูจะได้ตาหวานๆ
มึงถามคนดูได้เห็นขนตามึงป่ะ
ขนตากูก็ไม่เห็นหรอกแต่กูเห็นฟันมึงที่เหยินเนี่ย
ก็ใช่ไงกู
ไม่ทาสีฟันให้มันกระจ่างกว่าเดิม
มึงต้องการอะไรจากกู กูถามใครเนี่ย
แล้วใครมาใครมา
ก็ยังไม่รู้ไปดูได้ใคร
ครับ
คุยไม่รู้เรื่อง
เอาเฮ้ย
ก็ยังหาเหมือนเดิม เมื่อคืนกูไม่ได้เล่นวันนี้กูเลยเล่น
โอ้สะใจ
กูชอบ สวัสดีครับ
สวัสดี
มาทำอะไร
โอ้โหนึกว่าใครไอ้นี่หน้าตาคุ้นๆอีกแล้วเออใครอะมึงอะ
เดี๋ยวฟังนะ
อ่ะ
โอมาเถิดนากระไรแม่มาโอมาเถิดนากระไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะแม่นานวลยายคนในสนุกสนุกลุกขึ้นขยับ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 
ลองแค่นี้ถ้ากูก็รู้แล้ว
ใครอะ
ยอดรักสลักใจใช่ไหม ไอยอดรัก
ดูท่าจะไม่รู้เรื่องแล้วเดี๋ยวฉันเอง
พี่
ทำไมวะเนี่ย
เพื่อน
อะไร
ฟังไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวฉันเอง
ไอ้ไปพันจากกันเนี่ย เดี๋ยว
ฮะ
มึงก็เอาเหมือนกันเหรอ
ก็เห็นมันเปิดแหละ
อ๋อโอเคเอา ปิดประตูโอ้โห
โอ้โหมือเดียวด้วย
สุดยอดมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีลูก
มาหาใครล่ะครับ
นี่เป็นใครนะฮะ ออกปุ๊บปุ๊บโผล่มาสองสามคนแล้ว
ถามชื่อผมเหรอครับ
ใช่
มาจะกล่าวบทไป ถึงหัวใจ ผู้ชายคนนี้ อันนี้เพลงพี่เอร้องให้พ่อเพราะพ่อชอบแต่จริงไม่ใช่ชื่อ ไม่ใช่ชื่อผม แต่ถ้าเกิดชื่อผม
ก็อย่างนั้นน่ะ
ถ้าชื่อผม หอม เอ่
ถ้าร้องเพลงนี้ต้องนั่ง
ย หอมดอกกระถิน
1 4
รวยระรินพราวกลิ่น กองฟ้า
ร้องไปเรื่อยๆหนู
เห็ดตับแตว
เอา
เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเขา ยานา มองเห็นบัวสราง ลอยปริมริมบึง
ร้องแค่นี้ซะตั้งนานข้าก็รู้แล้วว่าเองเป็นใคร
ครับผม
ดังกองดีไดใช่ไหม
ไพวัน ไพวัน
ไพวัน
นะครับ
นี่ท่านเองอ่ะจะมาตามหาน้องชาย
มาตามหาน้องชาย
ใช่น้องชายฉันอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวผมลองไปหาให้เดี๋ยวไปถามให้
เอามึงเดินชนแล้วเนี่ยไม่เปิดประตูเข้ามา
เปิดประตู
ลืมเลยสิ
อย่ามักง่ายดิ มีเล่นยิ่งเล่นง่ายๆได้นู่นเลย
เขามาตามหาน้องชายมีใครชื่อน้องชายบ้างไหม
อะไรนะ
มีใครชื่อน้องชายบ้าง
เขามาตามหาใคร
น้องชาย
แล้วมีใคร
ชื่อน้องชาย
มึงบ้าใช่ไหมเนี่ย
ก็มันเป็นคนตรงไพวันน่ะ
ไม่ต้องพูด
ครับ
ไปออก
ไม่ต้องเปิดเล่นไปแล้ว
อะไร
เล่นไปแล้วเมื่อคืนให้คน
ของกูอย่าหวงของกู
อื่นเขายังไม่ได้เล่น
อาศัยมุกคนอื่นเล่นยังอีกทีตั้งแต่นวบขา ไปยืนกองอยู่นู้น
ครับ
กูเปิด ไม่แหกตาดูไอ้นี่ เดี๋ยวฟันกระเทาะประตูไอ้บ้าบอ ยังไม่ปิด เฮ้ย
มึงเล่นไปดูได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยววัดมึงนี่ตลกดีว่ากูอยู่ด้วยคนได้ไหม
อะไรนะ
วัดมึงนี่ตลกดีกูอยู่ด้วยคนได้ไหม
เพื่อนเล่นเหรอ อย่าทะลึ่งมาหาใคร
มาหาน้องกูแล้วมึงเป็นใคร เพราะจัง
ไอ้กะแอม
ยังไม่ได้ร้อง ฮะ
ไอ้กะแอม
แต่
ชื่อกะแอม
เดี๋ยวตลกดิ
เป็นใคร
ฟัง เก้านิ้วพนม
เขามีแต่10 นิ้ว
กูพิการ เฮ้ยใครขำดังจังวะ อย่าขำเอาใจกันดิอันไหนไม่หาก็ไปปล่อยไป
พี่เจชอบพี่เจชอบ
เดี๋ยวเขาก็รู้
เขาหาทุกมุกละกลัวเล่นเมียก็ต้องขำเป็นธรรมดา
ใช่เมียผมเองอะไรของพี่เนี่ย ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจครับ
ไม่ใช่เขาไปเยี่ยวมา
ที่หลังเยี่ยวเดินอ้อมข้างหลังนี่มาข้างหน้าลิเกเราเอง10 นิ้วพระนม แล้วก็อม ลงกราบ แทบบาทพ่อแล้วกราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน
พอแล้ว ร้องแค่นี้ฉันก็รู้แล้ว
ผมชื่ออะไร
คนที่ร้องเพลงเนี้ยร้องเพลงเดียวกับเพลงนี้
ใครครับ
เพลงนี้เนี่ยฟังให้ดีคนร้องเพลงนี้ใช่ไหมเนี่ยเขามีเพลงอีกเพลงหนึ่งเขาร้องว่างี้
เพลงอะไร ใช่ครับ เพลงอะไร
นั่นอะไรนั่นอะไร
ใครครับใคร
นี่นั่นอะไร
ใคร
จดหมายใครใครส่งมาทุกเกอ
ใครใคร ใครใคร
ขายมงสิ
ไม่ใครให้มึงร้อง ในเรื่องเขาเล่าไม่มีร้องร้องกัน3 คน
เอาไม่มีเหรอ
อย่าอาศัยพวกคนอื่นเขาหาเลยครับพี่ ที่หลัง create มาเอง create มา
ขอโทษกูขอโทษ
ผมครับ
เสรีรุ่งสว่าง
ใครชื่อเสรีไม่ใช่
มึงอะ ใครอะ
ฟัง10 นิ้วพระนมแล้วก็อมลงกลา
ก็เสรีนี่แหละ
ไม่ใช่ แทบบาทพ่อแล้วกราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน
ใครวะ
ไอชนครับ ชื่อไอชน
ผมจะร้องเพลงอะไรก็ได้ใช่ไหม
แล้วแต่
เดี๋ยวเขาไปหาน้องกูก่อน
เฮ้ยอะไรไปหาใครเดี๋ยวก่อนดิ
กูไปหาน้องกู
ใครเล่า
สุริยา
ตุยา
เออ
เขามา
ใครมา
เขามีคนมา
ไปดูสิเพื่อน
ไปดูซิว่าใคร
ไปดูกับเขาไม่รู้จัก
เอาให้หานะเปิดประตูอ้าวไม่เปิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดประตู เนี่ยมึงไปนั่งเล่นไอ้คนเคาะกองไป
ไม่เปิดประตูจะได้หาย
มึงสนุกอยู่คนเดียวอ่ะ
เอ้า
เฮ้ย ปวดเยี่ยวเหรอ
ซอยยิกยิก
อ๋อโถ่เอ้ยลองหน่อยสิสักหน่อยนึง
นี่แหละซอยยิกยิกนี่แหละซอยยิกยิก
เอ้ยเอ้ย โถ่เอ้ยนึกว่าใคร
ใคร
ไอ้กิ๊กเดี๋ยวมาเยี่ยมกันไปเนี้ย
ไอ้ใจเลย สุริยาพี่มาเข้ามาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
โถ่เอ้ย สุริยานี่แสดงว่าอยู่กันหลายคนใช่ไหมเนี่ย
อยู่กันหลายคนเลยพี่
รู้จักเหรอเพื่อน
นี่พี่ชายของเราเองจะแนะนำให้ทุกๆคนรู้จัก พี่ชายของเราในนามของ สันนิบาต อะไรอะ
สวัสดีพี่สันนิบาต
ไม่ใช่ ดูให้ดีดูให้ดี
เจอ เฮ้ย นึกว่าใคร
ใคร
ใช่
สายยันดอกสะเดา เอามา วะ
ไม่ใช่
ใครวะ
ไก่จ๋า ได้ยินไม่ว่าเสียงใคร
อีไก่ อีไก่ อีไก่วันนี้พี่ไก่
เออไก่ก็ไก่
สายัน พี่เราสายันเอง
พี่สายัน
เฮ้ย
รู้
และเข้ามาสำนักดาบเนี่ยพี่มีอะไรเนี่ยฉันก็กำลังจะกลับบ้านอยู่แล้ว
ตอนนี้ได้รับคำสั่งจากองค์กฤษดา ให้ออกตามหาองค์หญิงพระกาวลีที่จุดตัวไปแต่ว่า ไม่มีใครมีคนดีมีฝีมือเลยพี่เองนะขันอาสา บอกว่ามีน้องชายอยู่ที่สำนักจะชวนเองเนี่ยออกไปตามองค์หญิงกลับสู่พระนคร
นี่มันงานใหญ่เลยนะ
นี่มันเรื่องใหญ่เลย
ถ้าหากว่าตามตัวองค์หญิงกลับมาพระนครได้สงสัยต้องได้ รางวัลอย่างงามเลย
ถูกต้องเนาะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เดี๋ยวฉันจะชวนเพื่อนๆฉันเนี่ยไปด้วยไปช่วยองค์หญิงกลับมา
ดีสิ ถ้าอย่างนั้นดีเลย
ไปไหมเพื่อนไปด้วยกัน
แต่เดี๋ยวนะเพื่อนนะฉันอยากจะไปแต่ว่าตอนนี้นะยังติดธุระอยู่มีเรื่องที่จะต้องทำ เดี๋ยวฉันตามไปแล้วกันนะเพื่อนล่วงหน้าไปกับพี่สายันก่อนเลย
ได้เลยเพื่อนถ้าเกิดทำธุระอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยเข้าไปในเมืองบอกเป็นน้องพี่สายันยังไงได้เป็นทหารแน่นอนเพื่อน
ไปทำอะไรนี่เราต้องไปเป็นอะไรกันเนี่ย
ได้เลย
เฮ้ยนี่ได้ความดีความชอบเองจะได้เป็นรั้วของชาติด้วย
เออ โอ้ยงั้นไปเถอะกูไม่ไปหรอก
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวหมาเยี่ยวรถ
รั้วของชาติหมายความว่าเป็นทหารเพื่อน
อ๋อไทยประเทศเป็นบ้านทหารเป็นรั้ว
เอองั้นเดี๋ยวข้าไปก่อน
เออ โชคดี
เดี๋ยวเจอกันมา
เสร็จธุระแล้วตามไปนะ
ครับพี่ครับ
เออโชคดีโชคดี
เจอกันเพื่อน